สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านสำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็จะมีสาระความรู้เอามาฝากเพื่อนๆอีกตามเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ช่างอ๋อก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตีราคางานไฟฟ้า ว่าวิธีการคิดเขาคิดกันยังไง แล้วก็ราคาเท่าไหร่แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ช่างอ๋อก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าวิธีการทำงานแล้วก็แนวคิดรวมถึงราคาของงานไฟหรือว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเสมอไป บางช่างก็คิดถูกคิดแพงแตกต่างกันไปนะครับ วิธีการทำงานก็แตกต่างกันไป แต่ว่าคลิปที่ช่างอ๋อกำลังจะนำเสนอให้เพื่อนดูนะครับ ก็จะเป็นราคากลาง ก็จะมีแยกรายละเอียดต่างๆ บางส่วนช่างอ๋อก็สอบถามพรรคพวกกันบ้างที่เป็นช่างไฟ ก็ถามสัก สามสี่ เจ้านะครับ แล้วเราก็ลองเอามาเปรียบเทียบดูว่าราคาส่วนใหญ่เขาคิดกันประมาณเท่าไหร่ เพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดูที่ปลั๊กไฟก่อน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเต้ารับไฟฟ้าแบบคู่นะครับตัวนี้จะมีกาวด้วย หรือบางคนเขาเรียกง่ายๆว่าเรียกปลั๊กกาวนั่นเองนะครับ ก็จะมีสามรู ซึ่งเวลาการตีราคาของช่างไฟทั่วๆไปเนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะคิดที่หนึ่งจุด จุดหนึ่งก็ประมาณมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ สามร้อยก็มีนะครับ แล้วแต่บางช่าง แต่ช่างอ๋อจะเอาราคากลางมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือเขาก็จะแยก เห็นนะครับเขาจะมีสายไฟเต้ารับชนิดมีกาว รวมถึงสายแอร์ด้วยนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ย เขาจะให้ค่าแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาท สายตัวนี้ก็จะมีสามเส้นเขามีลายแล้วก็นิว neutral แล้วก็สาย ground นะครับ ก็จะมีมาสามเส้น การเดินสายตรงนี้นะครับ เขาจะคิดที่จุดละหนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วก็จะมีการติดตั้งเต้ารับ อันนี้เขาจะเขียนว่าเต้ารับไฟฟ้า มีทั้งแบบเดี่ยวแบบคู่ มีทั้งแบบมีกาวแล้วก็ไม่มีกาวนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วราคาจะเท่ากันเห็นไหมครับ จะอยู่ที่เก้าสิบ บาท วิธีการคิดของราคากลางนะครับ เขาก็จะแยกเป็นรายละเอียดแบบนี้ แต่ว่าช่างทั่วๆไปก็จะตีเป็นจุดเลย อย่างเงี้ยเขาก็นับหนึ่งจุดเลย อันนี้ราคากลางนะครับเขาให้นะการเดินสายไฟมาถึงเต้ารับตัวนี้นะครับเขาให้ที่หนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วก็การติดตั้งเต้ารับตัวนี้เขาให้อีกเก้าสิบ บาท มันก็จะรวมเป็นสองร้อยบาท แสดงว่าราคากลางเนี่ยเขาให้รวมๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจุดหนึ่งเนี่ยเขาให้สองร้อยบาทนะครับ แต่ช่างทั่วๆไปตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขารับกันเท่าไหร่แล้ว แต่ช่างอ๋อจำได้ว่าสองร้อยบาทเนี่ยเหมือนเหมือนจะได้ยินมานานมากแล้วนี้ถ้ากับอย่างเงี้ยเราก็จะประเมินได้แล้วนะครับว่าค่าแรงนะครับ การทำติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าตัวเนี้ยราคากลางเขาก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าวิธีการคิดเนี่ยเขาแยกรายละเอียดกันนั่นเอง ทีนี้เรามาดูสวิตช์บ้าง อย่างสวิตช์ตัวเนี้ยที่เขาทำกันเนี่ยช่างไฟเนี่ยสวิตช์เนี่ยหนึ่งสวิตช์เนี่ยเขาเรียกหนึ่งจุดนะครับสองจุดสามจุดเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกสามจุดเพราะว่ายังไงเนี่ยต้องมีเมนไฟมาละหนึ่งเส้นแล้วก็มันจะต้องออกไปหาที่ดวงโคมอีกอย่างละเส้นอย่างละเส้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคากลางเนี่ยเขาคิดยังไง ทีนี้เพื่อนๆลองดูนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับจะเขียนว่าสายไฟดวงโคมหนึ่งจุดช่องนี้เป็นค่าค่าวัสดุนะครับช่องนี้จะเป็นค่าแรง เจ็ดสิบหกบาทแล้วก็สายไฟสวิตช์ ค่าแรงก็เจ็ดสิบหกบาท เราก็จะมีนี่อีกก็จะเขียนว่าสวิตช์ ไฟฟ้าทางเดียว แปดสิบบาทนะครับถ้าเป็นสองทางก็เพิ่มหน่อยเป็นแปดสิบห้าบาท นะครับเขาจะมีรายละเอียดหมดเลยนะครับว่าการติดตั้งสวิตช์ไฟหรี่เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะแปดสิบบาทนะครับทีนี้เรามาดู นี่ครับคำว่าสายไฟสวิตช์ก็คือเมนไฟที่จะมาเลี้ยงสวิตช์นี่เองตัวนี้เขาเรียกสายไฟสวิตช์ เดินมาเนี่ยทางราคากลางเขาบอกว่าเขาให้เจ็ดสิบหกบาท นะครับแล้วก็สายไฟดวงโคมก็คือที่ออกจากสวิตช์ตัวนี้นะครับไปหาโคมไฟ มันก็จะมีหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาก็จะไปหา ดวงโคม นะครับ นั่นหมายถึงว่าอย่างเงี้ยเดินไฟไปดวงโคม ทางราคากลางเขาให้เจ็ดสิบหกบาท เจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบหกบาท แล้วก็สายไฟสวิตช์ที่เป็นไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับเขาก็ให้อีกเจ็ดสิบหกบาทอ่ะช่างอ๋อตีกลมๆก่อนว่าแปดสิบแล้วกันก็เท่ากับแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบแล้วก็แปดสิบจะเท่ากับแปด สี่ สามสิบสองค่าเดินไฟนะครับสามร้อยยี่สิบแล้วทีนี้มันก็จะมีสวิตช์อีก สวิตช์นี่เขาให้แปดสิบบาทตัวนี้ก็เท่ากับแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบก็เท่ากับอันนี้อีกสองร้อยสี่สิบก็จะเท่ากับห้าร้อยหกสิบเราเฉลี่ยจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ราคากลางเขาจะให้ไม่ถึงสองร้อยบาทอย่างนี้ถ้าช่างไฟทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ยเขาก็จะคิดเป็นจุดก็คือหนึ่งจุด สองจุด สามจุดแต่ราคากลางก็จะถูกกว่าช่างทั่วๆไปที่เขาทำกันนะครับ ทีนี้ก็จะมีการติดตั้งดวงโคมอีก หลอดไฟเนี่ยเขาไม่ได้นับรวมเป็นจุดด้วยนะครับการติดการติดตั้งดวงโคมเนี่ยก็จะแยกออกมา โคมไฟนะครับโคมไฟแบบเปลือย นะครับโคมไฟแบบเปลือยนี้ก็คือเป็นหลอดยาวๆนะครับ ค่าแรงก็จะอยู่ใกล้ๆเคียงนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ถ้าโคมเพดานที่มันมีแบบคล้ายๆฝาครอบแก้วฝาครอบพลาสติกนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ส่วนใหญ่จะราคาเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทหมดเนี่ยอย่างดาวไลท์เนี่ยครับทางราคากลางเขาให้ดวงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาททีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดสวิตช์เดี่ยวบ้าง วิธีการคิดก็จะมี สายไฟสวิตช์หนึ่งละแล้วก็สายไฟที่ขึ้นไปดวงโคมอีกหนึ่งแล้วก็จะมีสวิตช์อีกหนึ่งจุดเป็นสามละเนี่ยอย่างนี้เท่ากับจุดละสองร้อยสี่สิบบาทแล้วเห็นไหม จากถ้าเกิดว่ามันมี สามดวงนะครับสามจุดเนี่ย จุดหนึ่งไม่ถึงสองร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นสวิตช์เดี่ยวๆปุ๊บเนี่ยกลายเป็นจุดหนึ่ง สองร้อยสี่สิบบาทละเขาถึงแยกรายละเอียดออกมาทีนี้มาเบเกอร์เบเกอร์เนี่ยทางราคากลางช่างอ๋อหาไม่เจอนะครับ ช่างอ๋อคิดว่าเบเกอร์นี้ก็คงคล้ายๆสวิตช์นี่แหละครับแต่จะติดตั้งยากกว่าตัวนี้จะเป็นเบเกอร์ควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับนี่หลักการเดียวกับสวิตช์ตัวนี้เลย อ่าช่างอ๋อขออนุญาตคิดเท่ากันละกัน สายไฟ main เบเกอร์มา หนึ่งจุดอ่าแปดสิบบาทนะครับแล้วก็ ขึ้นไปอีกแปดสิบ แล้วก็ติดตั้งเบเกอร์อีกแปดสิบเป็นสองร้อยสี่สิบ อันนี้ช่างอ๋อบอกแนวคิดนะครับส่วนราคานั้นก็อย่างที่ช่างอ๋อบอกนะครับก็คงอาจจะไม่เท่ากัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแบบนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยที่เพื่อนเห็นตัวเนี้ย เบเกอร์ตัวเนี้ยมันจะมาคุมปลั๊กตัวนี้นะครับอย่างนี้ถ้าเราปิดปลั๊กตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับเพราะว่าช่างอ๋อเอาไฟมาเข้าเบเกอร์ก่อนแล้วก็ออกจากเบเกอร์มาเข้าเต้ารับนะครับนี่แล้วถ้าเราปิดปุ๊บก็จะไม่มีไฟนอกจากเราเปิดขึ้นนะครับก็จะมีไฟตัวนี้ อันนี้เป็นความประสงค์ของลูกค้านะครับเพราะว่าจะติดตั้งทีวีตรงนี้เวลาไม่ใช้งานก็ใช้สับเบเกอร์ลงนะครับปลั๊กก็เสียบไว้ อ่ะเรามาดูว่าอย่างเงี้ยคิดยังไงราคากลางเขาก็แยกงานออกมานะครับว่าเดินสายมาสายไฟเต้ารับหนึ่งร้อยสิบบาทเต้ารับเก้าสิบสวิตช์ แปดสิบก็รวมเป็นสองร้อยแปดสิบ นะครับชุดนี้สองร้อยแปดสิบไม่ใช่ว่าเราจะคิดอย่างนี้หนึ่งจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งเป็นสองจุดไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราเดินสายไฟมาเนี่ย สามเส้นเราเดินมาครั้งเดียวนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับสวิตช์ไฟนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูแบบนี้บ้างแผงเนี้ย เราจะไปนับสามจุดไม่ได้นะครับทางราคากลางเนี่ยเขาก็เลยแยกงานออกมาให้เราเราก็จะคิดแบบราคากลางก็คือสายไฟตัวเนี้ยมาแค่ชุดเดียวนะครับก็คือสามเส้นชุดเดียวเท่ากับหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับสายไฟมาชุดเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยสิบบาทละแล้วราคากลางเขาก็ให้เต้ารับเนี่ยตัวละเก้าสิบบาท เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบเดินสายไฟลงมานี่หนึ่งร้อยสิบบาทก็จะเท่ากับสามร้อยแปดสิบบาทอย่างชุดนี้ก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบบาทละไม่ใช่ว่าจะคิดหนึ่งจุด สองจุด สามจุดไม่ใช่นะครับ แต่ช่างบางคนเขาก็อาจจะคิดจุดหนึ่งนี่แหละแต่ว่าอาจจะเพิ่มราคาหน่อยอาจจะเป็นสี่ร้อยหรือว่าห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตีเหมาไปก็แล้วแต่แนวคิดของช่างแต่ละคนแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูตู้คอน sumer นี่นะครับ ตู้คอน sumer ตัวนี้นะครับ ทางราคากลางให้มาห้าร้อยบาท เดี๋ยวช่างอ๋อถ่ายให้เพื่อนๆดู นะครับ แบบนี้เรียกว่าหนึ่งเฟสสองสายนะครับ ที่ช่างอ๋อถ่ายให้ดูเนี่ย แต่มันก็จะมีทั้งหกช่องสิบช่องสิบสี่ช่อง แล้วก็ตู้ load center สามเฟสสี่สาย นะครับ มันก็จะคนละราคาเห็นไหมครับ แต่อันนี้สิบสี่ช่องนะครับ ที่ช่างอ๋อถ่ายอยู่เนี่ยก็คือสิบสี่ช่อง เห็นไหมครับ ตัวนี้ให้มาห้าร้อยบาทนะครับ เขาจะเขียนว่า ราคาตู้ consumer unit และตู้ load center ตู้เบรกเกอร์ ติดตั้ง พร้อม main breaker และ bar ground นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ อย่าดราม่านะครับ อย่าว่าช่างอ๋อกันนะครับ ช่างไฟนี้ช่างอ๋อแค่มานำเสนอราคากลาง แล้วก็วิธีการคิดให้เพื่อนดูแค่นั้นเองนะครับสำหรับราคาเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องไปตกลงกันเอง แล้วก็อยู่ที่ความสมัครใจนะครับ ว่าจะทำหรือว่าไม่ทำก็เป็นการคุยกันระหว่างลูกค้ากับช่างนะครับ ก็ตกลงกันเอา อันนี้ช่างอ๋อคงไม่ได้บอกทุกอันนะครับ พวกสามเฟสอะไรพวกนี้ช่างอ๋อก็คงไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่าเอาแบบงานที่ใช้ไฟในบ้านกันทั่วๆไปนะครับ อันนี้เรามาดูสายไฟ สายไฟเนี่ยครับ ทางราคากลางเนี่ย เขาให้ราคานี้อย่างนี้นะครับ สายไฟ ที เอช ดับเบิลยู ทั่วๆไปที่เราใช้กันตามบ้านนี่แหละครับครับหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า หนึ่งคูณสองจุดห้า พวกนี้นะครับ เขาจะให้ราคาเป็นม้วน อ่า ตัวนี้อยู่ที่ร้อยเมตรนะครับ ม้วนร้อยเมตรเนี่ย สายไฟขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ย เขาจะให้ม้วนละห้าร้อยบาท เห็นไหมครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยเมตรละห้าบาท สายไฟ สองจุดห้า เมตรละเจ็ดบาท ม้วนละเจ็ดร้อย ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถเอามาคำนวณเป็นการเดินสายของเราได้เลย นะครับ เช่นปลั๊กตัวเนี้ยมันมีสามเส้นใช่ไหมครับ สมมติมันเป็นสาย สองจุดห้า สามเส้นเขาให้เส้นละเจ็ดบาทต่อหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้มาสามเส้น ก็เท่ากับเมตรละยี่สิบเอ็ดบาท นะครับ การเดินสายนะ สายไฟจากมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ เข้ามายังตู้คอน sumer ของเราเนี่ยนะครับ สายเบอร์สิบหกเนี่ย เมตรละยี่สิบบาท อันนี้คือราคากลางที่เขาให้มานะครับ ทีนี้เวลามันเดินมาเนี่ยมันเดินคู่กัน อ่ะเราก็คูณสองเข้าไป สมมติเราเดินมาสิบเมตร สิบเมตรก็เมตรละยี่สิบบาท ก็สองร้อยบาท นะครับ มาสองเส้น ค่าแรงก็เท่ากับสี่ร้อยบาท นี่นะครับ ก็คือวิธีการคิด เราก็จะมีค่าแรงของการเดินสายกาวเข้ามาอีก สายกาวตัวนี้ช่างอ๋อใช้เบอร์สิบที่ต่อมาจากกาวหลอดแท่งกาวหลอดนะครับ เราก็มาดูดิเบอร์สิบ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมหนึ่งคูณสิบ น่าจะพิมพ์ผิดนะราคานี้เวอร์นะครับไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น สามพันเก้าร้อย มากกว่าครับ ไม่ใช่ สามหมื่นเก้าพัน แน่นอนครับม้วนหนึ่งเนี่ยเบอร์สิบ เบอร์สิบหกยังไม่ถึงเลยนะ อันนี้ทางราคากลางน่าจะ พิมพ์ผิดนะครับนี่เราก็ทำความเข้าใจเองนะครับอันนี้เขาให้เมตรละสิบหกบาทม้วนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเราเดินสายไฟเบอร์สิบไปกี่เมตรเราก็คิดไปนะครับเมตรละสิบหกบาทเพราะว่าสายกาวตัวนี้มันมาเส้นเดียวอยู่แล้วจะมีค่าแรงของการต่อกาวหลอดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้อย่างเงี้ยเป็นการกรีดผนังฝังท่ออันนี้ช่างอ๋อหารายละเอียดในราคากลางไม่เจอแต่ก็ได้ทำการสอบถามพรรคพวกกันนะครับว่าการกรีดผนังฝังท่อเนี่ยคิดยังไง ก็มีหลายอย่างมีทั้งตีเหมาบ้างตีเป็นเมตรบ้างนะครับแล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ที่ถามกันเนี่ยเฉลี่ยแล้วมันจะตกประมาณเมตรละหนึ่งร้อยบาทครับเพื่อการกรีดผนังแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผนังที่ฉาบแล้วเนี่ยที่ไม่ได้เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ ที่เขาฉาบผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราไปกรีดเนี่ย ถ้าเมตรละร้อยนี่เราก็อาจจะ <laughs> อาจจะไม่รอดนะครับเพราะว่าไหนๆกรีดก็ใช้เวลาแล้วต้องมาฉาบอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็คิดว่าน่าจะคงครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับงานไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับที่ใช้ในบ้าน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบถ้าเกิดช่างอ๋อพูดผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าพูดแล้วไม่ถูกใจใครช่างอ๋อก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่างอ๋อก็ฝากกดติดตามให้ช่างอ๋อด้วยนะครับ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยช่างอ๋อก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ช่างอ๋อทำคลิปที่มีสาระมีความรู้มาให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ